น้ำล่างคุณ
สามสิบห้าเฮิร์ตซ์ใช่ไหม
อะไรขึ้น
เต็มท่อเลยนะ
ปลาดิ้นเนี่ย
นะตามท่อไปดูกัน ตรงนี้ร้อย สามสิบ ประมาณร้อยสามสิบเมตรครับ ร้อยสามสิบเมตร ใช้สาย สามคูณสี่นะครับ ท่อเจ้าของไร่ซื้อ เขื่อนแม่ประจัน เดี๋ยวไปดูกันว่ากี่เฮิร์ตซ์
จับแล้วอ่ะไอ้นี่นี่เด็กนี่ดื้อไม่ว่าเราเอาเลย
ไม่ต้องไปโกยมันหรอกเอฟ
หลงมานี้ดิ ยุกหลงมาทางนี้ดิ ยุกหลงมาทางนี้ทางนี้น้ำมันลึก
เออจะไปขยุกเพื่ออะไรนะไปเชื่อไป อ่ะใช้สิบแปดแผงครับ เป็นบ้านข้างภายในก็เป็นบ้านไปด้วยนะครับทำเป็นบ้านไปด้วย ห้องนอนห้องโถง ห้องน้ำห้องครัวห้องเก็บมอเตอร์ อีกหนึ่งตัวครับตรงนี้ อีกหนึ่งตัว ตรงนี้อีกหนึ่งตัว แดดไม่มีได้สามสิบห้าเฮิร์ตซ์อ่ะโอเคครับ นู่นเป็นน้ำตกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเทสน้ำตรงนี้กันด้วย นู่นไกลๆเลยมี พระพุทธรูป เป็นน้ำตกไปเลยครับ เอ ที เอส สลับ ทำเป็นสองสติงครับ สติงละแปดแผง